ถ้ารถของคุณเป็นรถที่ใช้มาแล้วหลายปี แต่ยังต้องการความคุ้มครองในประกันชั้นหนึ่งในราคาที่แสนประหยัด เมย์ขอเสนอ ประกันภัยชั้นหนึ่งไทยวิวัฒน์ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ด้วยเบี้ยเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท คุณจะได้รับความคุ้มครองทุนประกันที่ หนึ่งแสน บาทต่อปีสำหรับรถเก๋งและรถกระบะที่มีอายุไม่เกิน สิบสอง ปี แต่ถ้าคุณเพิ่มเบี้ยอีกนิดนึงเป็น เก้าพันห้าร้อย บาท คุณจะได้รับทุนประกันความคุ้มครองสูงถึง สองแสน บาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ แต่รถของคุณจะต้องมีอายุไม่เกิน สิบ ปีนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิต บริษัทจะชดเชยให้ถึง ห้าแสน บาทต่อคน และมีวงเงินชดเชยให้สูงถึง สิบ ล้านบาทต่อครั้งค่ะ และในกรณีที่คุณขับรถชนคันอื่น หรือชนสิ่งของทั่วไป เช่น เสาไฟ รั้วบ้าน หรือแม้กระทั่งชนเข้าไปถึงในร้านค้า บ้านเรือนคนอื่น ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะบริษัทจะชดเชยความเสียหายให้สูงถึง สองล้านห้าแสน บาทต่อครั้งเลยทีเดียวค่ะ ในวันที่ไม่คาดคิด เกิดพลาด ขับรถชนคน ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ประกันฉบับนี้จะมีค่าชดเชยให้กับผู้ที่ถูกชนในวงเงินถึง ห้าหมื่น บาท ส่วนผู้ที่บาดเจ็บก็จะได้รับวงเงินค่าชดเชยไปรักษาตัวในโรงพยาบาลถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ มีข้อแม้ ประกันฉบับนี้จะให้ความคุ้มครองค่าชดเชยและค่ารักษาพยาบาลแก่คนเจ็บไม่เกิน ห้า คนนะคะ สำหรับคนขับหากเกิดอุบัติเหตุ คุณจะได้รับความคุ้มครองสูงถึง ห้าหมื่น บาทต่อครั้งเลยค่ะ และที่สำคัญ ถ้าคุณซื้อประกันฉบับนี้และเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะชนกับรถชนิดใดก็ตาม ที่มีป้ายทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย คุณจะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกแม้แต่บาทเดียวค่ะ เมย์ขอสรุปเงื่อนไขทั้งหมดดังนี้นะคะ รถของคุณต้องมีอายุไม่เกิน สิบสอง ปีเท่านั้น การประกันครอบคลุมถึงกรณีรถสูญหาย ถูกไฟไหม้ หรือความเสียหายจากการโดนน้ำท่วมด้วยค่ะ สำหรับการซ่อม จะต้องเป็นอู่ที่อยู่ในเครือประกันภัยไทยวิวัฒน์เท่านั้นค่ะ รถที่มีสิทธิ์ซื้อประกันฉบับนี้จะต้องเป็นรถส่วนบุคคล รถรับจ้าง รถสปอร์ต รถดัดแปลง และรถแต่งซิ่ง จะไม่สามารถซื้อประกันฉบับนี้ได้นะคะ ประกันฉบับนี้สำหรับรถยนต์ไม่เกิน เจ็ด ที่นั่ง และรถบรรทุกที่มีน้ำหนักไม่เกิน สาม ตันค่ะ และถ้ารถมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่น สปอยเลอร์ ล้อแม็ก ทางบริษัทจะคุ้มครองในวงเงินตามมาตรฐานของโรงงานเท่านั้นค่ะ อยากกระซิบบอกถึงประกันฉบับนี้นิดนึงนะคะ คุณสามารถซื้อประกันได้โดยไม่ต้องตรวจสภาพรถค่ะ และยังให้คุณผ่อนชำระเบี้ยประกันสบายๆ กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน พร้อมรับสิทธิพิเศษเมื่อซื้อกับ เจ็ดสองสี่ ประกันออนไลน์ ฟรี มีรถใช้ระหว่างซ่อม ห้า วัน ในกรณีที่เป็นฝ่ายถูก ฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และฟรี ปรึกษาหมอออนไลน์ สอง ครั้งต่อปี ประกันภัยชั้นหนึ่งไทยวิวัฒน์ เจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้มครอง ครอบคลุมทุกความเสียหาย ในราคาที่ประหยัดจริงๆค่ะ รีบตัดสินใจตอนนี้ก่อนที่ข้อเสนอจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ